รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับผมต้องขออภัยที่ผมเป็นหวัดว่าเสียงแหบแห้งนะครับก็ พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสอีฟวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับเราจะสรุปข่าวเด่นนะครับในวันนี้แล้วก็เพื่อที่จะ สรุปข่าวเด่นทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับสรุปข่าวเด่นนะครับแล้วก็ Merry Christmas และก็ Happy New Year สำหรับในสัปดาห์หน้านะครับ สภาพการเมืองสังคมเศรษฐกิจต้องขอโทษท่านอาจารย์นะครับที่ผมเป็นหวัดเสียงแหบแห้งนะครับก็
ครับ
อยากให้อาจารย์สรุปในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างประเทศว่าตลอดปีหกแปดแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
เอาครับในปัญหาเรื่องของเอ่อการเมืองก่อน การเมืองก่อนปีหกแปดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการเมืองระหว่างประเทศนะครับเรื่องของยูเครนกับรัสเซียก็ยังไม่จบแต่ก็ใกล้ๆจะจบเหมือนกันนะครับอีกนะฮะเข้าใจว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับแล้วก็ในกรณีของตะวันออกกลางก็นะครับก็จบ
อืม
ในระดับหนึ่งนะครับเรื่องการ หน้าเรื่องของ อิสราเอลกับทางด้านของตะวันออกกลาง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศที่กระทบกับเรามากในปีนี้และปีหน้าก็คือเรื่องของภาษีทรัมป์ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรายังอยู่ในลักษณะวิบากกรรม
อืม ครับ
ครับที่เกิดขึ้นก็ทำให้เศรษฐกิจในในช่วงครึ่งปีหลังของเราเนี่ยแย่ลง
อืม
กับเรื่องของต่างประเทศอยู่ในใกล้บ้านเราก็คือการรบระหว่างเรากับทางด้านกัมพูชาเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นทางด้านของการเมืองทีนี้การเมืองตัวนี้ถ้าอธิบายทางเศรษฐกิจมันก็อธิบายได้ว่าไอ้ประเด็นปัญหาเหล่านี้ทำให้อัตราการเติบโตเศรษฐกิจไทยเนี่ยอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า อ่อนตัวลงนะครับเราจะเห็นว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเศรษฐกิจไทยขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ โดยไตรมาสแรกเนี่ยดีหน่อย สามจุดสอง ไตรมาสที่สอง สองจุดแปด เฉลี่ย สาม พอเข้ามาสู่ไตรมาสที่สามเหลือ หนึ่งจุดสอง เริ่มผลกระทบจากเรื่องภาษีทรัมป์ละแล้วก็ไตรมาสที่สี่เนี่ยเข้าใจว่าศูนย์กว่าเพราะฉะนั้นก็มีการปรับตัวเลขว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยอาจจะจบลงที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า
ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทางด้านของเศรษฐกิจที่เห็นชัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของทางด้านของงบประมาณต่างๆเหล่านี้เราเห็นว่างบประมาณที่ใช้อยู่เนี่ยก็เป็นลักษณะที่จำกัดมากงบประมาณที่ใช้อยู่เนี่ยอย่างเช่นปีหน้าที่เตรียมแผนก็เป็นการขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในกรณีก็หมายความว่าตัวเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ถูกรุมเร้าด้วยความสามารถของภาครัฐในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและที่สำคัญก็คือว่าหนี้ครัวเรือนแม้ว่าจะมีลักษณะที่สำคัญหนึ่งตัวเลขต่อ จี ดี พี ลดลงเหลือจากเก้าสิบกว่าเหลือประมาณ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แต่นี่อย่าดีใจเพราะเนื่องจากว่าแบงก์ปล่อยสินเชื่อที่ลดน้อยลงแต่ตัวเลขที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่คือเรื่องของไอ้ตัวหนี้ครัวเรือนกับประเด็นหนึ่งที่กำลังสำคัญอยู่ก็คือว่าปีนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดที่เราจะต้องมองไปถึงปีหน้าในเรื่องของนี่เขาเรียกว่ากรอบวินัยทางการเงินการคลังหนี้สาธารณะหกสิบห้ากำลังจะพุ่งไปที่เจ็ดสิบการขาดดุลงบประมาณเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นปัญหาเศรษฐกิจทีนี้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันก็กระทบกับปัญหาสังคมเพราะเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าพอเศรษฐกิจชะลอตัวลงเนี่ย กลุ่มที่ร่ำรวยนั้นไม่กระทบหรอกครับแต่กลุ่มที่จนเนี่ยถูกกระทบเราจะเห็นได้ชัดนะฮะเรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยขยายตัวนะรัฐบาลต้องมาหาช่วยลดเรื่องดอกเบี้ยลดเรื่องอะไรต่างๆและที่เห็นได้ชัดก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะสังเกตดูฮะว่ามันมีผลยังไงกลุ่มที่เป็นตัวเลขสามล้านเนี่ยแย่ลงนะครับนะครับแต่กลุ่มที่สามล้านขึ้นไปนั้นยังพออยู่ได้อันนี้ก็เป็นการอธิบายถึงปัญหาเศรษฐกิจที่หลุมเล่ามาสู่ปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่เรากำลังคุยอยู่หกแปดเป็นปีที่เป็นความลำบากแล้วก็เป็นปีซึ่งนะครับมันลำบากมาเรื่อยๆนะครับจากเปอร์เซ็นต์ที่ก่อนหน้านี้ขยายตัวเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีนี้ก็คิดว่าอยู่ที่เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้าทั้งๆที่รัฐบาลเองก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีโดยใช้เงินหลังสุดเนี่ย
ครับ
สี่จุดสี่ ล้านในเรื่อง plus อะไรต่างๆแต่พอมาเจอผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับตัวเลขที่พุ่งขึ้นมาก็ถูกชดเชยด้วยค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับทีนี้ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจท่านอาจารย์ครับ ปีนี้เห็นบอกว่าคาดการณ์ว่าจะโต จี ดี พี เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจารย์คิดว่าตัวเลขมันจะถึง สองเปอร์เซ็นต์ ไหมครับเห็นคาดการณ์ว่าอาจจะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านอาจารย์ครับ
หมายถึงปีหกแปดนี่ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
ก็อยู่ที่ตัวเลขคือตอนแรกเขากะว่าไอ้ผลกระตุ้นยกตัวอย่างนะฮะผลกระตุ้นจากเรื่องของไอ้ตัว สี่จุดสี่ หมื่นล้านบวกกับเรื่องของอีกประมาณอะไรครับไอ้ไอ้ที่ให้กับทางด้านบัตร สวัสดิการเนี่ยมันจะช่วยในการกระตุ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม แต่พอมาเจอเรื่องขาดใหญ่เนี่ยมันก็เรียกว่าถูกชดเชยก็เลยปรับตัวเลขจาก สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ผมว่าตัวเลขก็อยู่ที่ขนาดนี้ครับอาจารย์อาจจะ หนึ่งจุดแปด ทีหน่อยก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็มีความเป็นไปได้ครับ
ทีเนี้ยถามว่า สภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยท่านอาจารย์ครับ เศรษฐกิจโลกเนี่ยเห็น World Bank ธนาคารโลกเนี่ยกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย เศรษฐกิจโลกปีนี้น่าจะโตประมาณ สามจุดสอง สามจุดห้า หรืออาจจะถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
เออจริงๆเขาปรับตัวเลขขึ้นขึ้นลงหลายครั้งครั้งแรกก็แย่หน่อยแต่พอมาดูเรื่องภาษีทรัมป์เนี่ยมันเลวร้ายน้อยหน่อยก็ไปปรับตัวเลขนะฮะตีขึ้นมาบ้างแต่จะดูแล้วตัวเลขของเศรษฐกิจโลกเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดแปด สองจุดแปด ศูนย์จุดเก้า อันนี้ก็เป็นส่วนที่มีการวิเคราะห์ในหลายๆตัวนะฮะทั้ง World Bank ทั้ง โอ อี ซี ดี นะครับแต่ว่ามีอยู่นิดนึงที่ผมลืมบอกอาจารย์ที่ปีนี้สำคัญอัตราแลกเปลี่ยนของเราในปีนี้เงินบาทแข็งนะครับมากกว่าปกติละนะครับอยู่ที่ สามสิบสามเอ็ด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ก็มีการรู้สึกว่าไม่เคยสบายใจเท่าไหร่เพราะว่าบาทเราจริงๆมันแข็งเพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนตัวลงแต่บาทของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งเราเนี่ยสูงกว่าสูงกว่าประเทศคู่แข่งเราอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางด้านของผู้ประกอบการก็ไม่เคยสบายใจเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ทีเนี้ยถามว่าในเรื่องของ สภาวะทางสังคมเนี่ย คนไทยเนี่ยในขณะนี้เนี่ยนะครับภาคการบริโภคเนี่ยนะครับก็มีบอกว่าในเรื่องของคนไทยเนี่ยก็ก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในเรื่องของการไปเมืองจีนไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เรียกว่ายังท่องเที่ยวกันอยู่เนี่ย การภาคการบริโภคในขณะนี้เนี่ยเมืองไทยอาจารย์คิดว่าคนไทยยังมีการท่องเที่ยวอยู่มากไหมครับเรามีการเรียกว่ายังใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไหมภาคการท่องเที่ยวของเมืองไทยเนี่ยอุตสาหกรรมการส่งออกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นหรือตกต่ำลงครับท่านอาจารย์ครับ
ส่งออกดีดีขึ้นเยอะ นะครับ โดยเฉพาะในตอนแรกก็มีการวิเคราะห์ตอนต้นปีนี้นะฮะว่าส่งออกจะขยายตัว สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงๆสิบเดือนที่ผ่านมาขยายตัว
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอีกสองเดือนเนี่ยนะฮะสิ้นสุดลงเนี่ยคาดว่าส่งออกปีจะขยายตัวประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นลักษณะการส่งออกที่ดีมากครับนะครับอันที่สองเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยตัวเลขต่ำกว่าที่เขาคาดก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศอาจจะเหลือประมาณ สามสิบสาม ล้านนะครับส่วนหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องของคนจีนนะครับกับอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำท่วมบ้างอะไรตรงนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเพราะน้ำท่วมนี้กระทบกับเรื่องท่องเที่ยวที่ประเทศใกล้เราจะมาเลเซียต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็กระทบลงไปนะจากที่คาดว่า สามสิบห้า สามสิบหก ล้านก็จะเหลืออยู่ที่ที่นี้บวกกับอันหนึ่งท่องเที่ยวภายในก็คงจะก็มีการระดมกันเยอะมากอันนี้ก็คงโอเคในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอมีปัญหาเรื่องของอุทกภัยด้านของน้ำท่วมด้านหนึ่งก็ถูกกระทบแต่ว่าการรณรงค์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ใช้ได้และยิ่งตอนปีใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ทำท่าจะดีนะครับเรื่องของการจองอะไรต่างดีวันปีนี้โดยภาพรวมตัวเลขทางด้าน ท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะต่ำกว่าที่คาดเอาไว้โดยเฉพาะท่องเที่ยวต่างประเทศแต่ตัวเลขทั้งสองตัวเนี่ยรวมกันเข้าจะประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านเนี่ยน่าจะยังเป็นไปได้อยู่ครับ
ผมไป รับประทานอาหารตามภัตตาคารต่างๆนะอาจารย์นะ
ฮัลโหล
ทุกร้านบ่นหมดเลยนะครับว่าอาหารร้านอาหารเนี่ยเงียบมากไม่ว่าจะเป็นเยาวราชหรือร้านอาหารจีนร้านอาหารฝรั่งฝรั่งบางค่าเนี่ยนะครับอาหารเวียดนงเวียดนามเนี่ยบอกว่าอาจารย์ ช่วยสนับสนุนร้านเราหน่อยประชาสัมพันธ์ให้ร้านเราหน่อยเนี่ยมันเงียบมากเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ยมีคนมาเลเซียคนจงคนจีนเนี่ยไปไปท่องเที่ยวมามามาทานอาหารอาหารเนี่ยวันนี้นักท่องเที่ยวมาลดน้อยลงมามากนะครับแล้วก็ยิ่งหาดใหญ่เนี่ยนะครับเจอน้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ยผมสัมภาษณ์ท่านประธานสภาหอการค้าคุณทรงพลเนี่ยนะครับบอกว่าโอ้โหกว่าจะฟื้นฟูได้เนี่ยนะครับประมาณ สี่ห้า เดือนเลยเนี่ยนะครับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะส่งผลกระทบกับสภาวะเศรษฐกิจไทยเนี่ยไปอีกยาวนานทอดไปถึงจนปีหน้าเนี่ยอาจารย์ว่าจริงเท็จขนาดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
ตัวท่องเที่ยวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าต่างประเทศอย่างตัวว่าคนจีนเนี่ยฮะก็
อืม
ลดน้อยลงไปส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของ ข่าวข่าวความเรื่องของความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะในนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจเขาขยายตัวปีนี้ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะไปเวียดนามอะไรมากขึ้นกับเรื่องของอุทกภัยซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาจากมาเลเซียนี่ก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ต้องยอมรับว่าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยบวกกับเรื่องของเศรษฐกิจเราชะลอตัวลงร้านค้าต่างๆมันก็เงียบเหงาอันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นจริงแต่สำหรับปีหน้านั้นผมก็คิดว่าคงจะมันจะมีประเด็นปัญหาหลายฝ่ายนะครับ
อืม
ถึง ตรงนี้ก็พูดถึงปีหน้าเลยดีไหมครับอาจารย์ ฮัลโหล
ครับครับคืองี้ครับอาจารย์ครับทีนี้มาพูดถึง
พูดถึงได้ยินใช่ไหมผมพูดถึงปีหน้าเลยนะครับ
ทีนี้ถามว่า
ปีหน้านั้น
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เศรษฐกิจเนี่ยมีการคาดกันว่าจะขยายตัวต่ำกว่าปีนี้ประมาณเหลือ
อืม
หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับจริงๆแล้วบางคนอาจจะมองบอกว่าต่ำมากที่สุดในรอบสามสิบปีความจริงไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้วไอ้เรื่องของไอ้หวัดนกเนี่ยมีติดลบกันเนี่ยต้องใช้เวลาสี่ปีกว่าจะฟื้นขึ้นมาเอาแค่ง่ายๆแต่ต้องยอมรับว่าปีหน้านะฮะถ้ามีความเป็นไปได้ที่อัตราการเติบโตเนี่ยจะต่ำมากประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า
อืม
เพราะว่าจะเกิดจากผลกระทบจากเรื่องของภาษีทรัมป์นะครับซึ่งยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับไม่แน่นอนเพราะว่ายังคุยกันอยู่แต่ที่แน่นอนก็คือภาษีทรัมป์ทำให้อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นอัตราการค้าก็ขยายตัวต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเลยคาดว่าปีหน้าเนี่ยผลกระทบตัวนี้จะส่งผลในครึ่งปีแรกเนี่ยต่อเรื่องของท่องเที่ยวกับเรื่องของทางด้านของส่งออกนะครับแต่ภาพจะชัดขึ้นมาไปครึ่งปีหลังในการนี้เป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องที่สองผลกระทบตัวนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับ ความมั่นคงก็จริงแต่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจในระดับหนึ่ง
อืม
ส่งผลทางด้านการค้าชายแดนนี่คือเรื่องผลกระทบจากเรื่องของปัญหาขัดแย้งแล้วก็สงครามทางด้านชายแดนระหว่างเรากับด้านของกัมพูชาเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยปัจจัยตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองในแง่เศรษฐกิจก็เป็นปัจจัยที่กระทบกับเรากับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าปัจจัยอีกตัวหนึ่งก็คือมันส่งผลทุกปีนั่นก็หมายความว่าเราจะเห็นได้ชัดนะว่าพอเศรษฐกิจขยายตัวช้าเราไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความสามารถในการแข่งขันเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยก็จะเจอปัญหาว่าขยายตัวต่ำซึ่งผมเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับวิกฤตตอนปี
อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ของญี่ปุ่นที่จะ lost decade คือลักษณะที่ทรงอยู่ที่ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะประเทศไทยเนี่ยตอนนี้กำลังเจอปัญหาเหมือนกับ lost decade ที่ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็จะสร้างปัญหาว่าถ้าเราไม่แก้ตรงนี้เรื่องของปัญหาสังคมโดยเฉพาะที่เกิดจากหนี้ครัวเรือนก็จะขยายลามปามขึ้นไปกับอันที่สองมันจะกระทบกับอีกอันหนึ่งก็คือเสถียรภาพทางการคลังซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะที่ผมเรียกว่าหน้าผาทางการคลังคือขึ้นมาบนสุดๆนะครับการขาดดุลก็ประมาณเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี งบเรื่องของ การขาดไอ้โทษการขาดการหนี้สาธารณะเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พีการขาดดุลก็ประมาณ
อืม
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรื่องของงบประมาณก็อยู่ในฐานะที่จำกัดมากเลยนะครับมีงบลงทุน
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปีหน้านะฮะที่มีมีการวิเคราะห์และยังมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นปีหน้าก็มีการคาดการณ์ว่าเรื่องของเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะขยายตัวในอัตราที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ครับอาจารย์ครับ
ครับทีเนี้ย มา เราเอาพูดเฉพาะปีนี้ก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะขอสัมภาษณ์อาจารย์ต่อเนี่ยเอาปีนี้นะฮะได้ข่าวมาว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถูกศาลสั่งเนี่ยนะครับไม่ทราบข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะถูกศาลสั่งบอกว่าให้ยกเลิกการ สั่งผู้อพยพเนี่ยทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติชาว อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยให้อพยพไปไปไปเรียกว่า แม้กระทั่งเกิดในอเมริกาเนี่ยนะให้เรียกว่าอพยพไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะทั้งทั้งที่เกิดในอเมริกาเนี่ยให้หยุดซะก่อนเนี่ยนะฮะข้อเท็จจริงเป็นไงครับท่านอาจารย์ครับ
ผมเข้าใจอย่างนี้สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ใช่
นี่คือเหตุผลเพราะว่าเขาเพราะกฎหมายอันหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธินะครับว่าอะไรครับเป็นเรื่อง human right ที่เขามีสิทธิ์ในการที่จะเรียกว่าอ่าอ่าเป็นอะไรครับอ่าเดินทางทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนบางคนเนี่ยอยู่ในอเมริกานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พูดง่ายนะครับเขามีสิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไล่ออกเพราะกฎหมายอเมริกามีบางส่วนที่กำหนดไว้ว่าจะไล่ออกเขาต้องมีการพิสูจน์ว่าเข้ามาในลักษณะที่ผิดกฎหมายแต่ทรัมป์ได้ใช้วิธีคล้ายๆเรียกว่าเข้าไปบีบบังคับนี่คือเหตุผลที่ ทั้ง มีการฟ้องร้องกันนะครับว่า
ใช่ใช่ใช่
ทรัมป์ผิดกฎหมายแต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต่อสู้กันในชั้นศาลนะครับนะเพราะว่าทรัมป์เองก็พยายามสู้กันในด้านของอะไรครับจากชั้นต้นก็ไปสู่เรื่องของอุทธรณ์และบางเรื่องไปสู่เรื่องของศาลศาลชั้นสูง ศาลรัฐธรรมนูญเพราะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าผลกระทบอันนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นกระทบกับพวกเราหรืออะไรพวกนี้คงจะไม่ไม่มากเท่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ที่ที่น่าสนใจเพราะว่าในส่วนนี้เป็นกระทบกับทางด้านของการเมืองอเมริกาในขณะที่คล้ายๆมีการแบ่งขั้วมากขึ้นในขณะนี้ที่เกิดจากนโยบายที่แตกต่างกันในขณะนี้พูดง่ายมันเป็นการแสดงออกถึงการแบ่งขั้วระหว่างฝ่ายขวานะครับซึ่งอะไรครับซึ่งไม่พอใจฝ่ายซ้ายฝ่ายซ้ายนั้นเน้นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องของสิทธิของ ดี อี ไอ นะครับเรื่องของ diversity equity และก็ inclusion ก็คือพวกที่ <coughs> ว่ามีมีความแตกต่างทางเพศแต่ด้านขวาเนี่ยตรงข้ามอันนี้จะเป็นผลกระทบต่อเรื่องการเมืองภายในของเขาอันนี้เป็นการแยกขั้วที่ขยายตัวมากขึ้นครับ
ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาอาจารย์ ในเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยในเรื่องภาษาตาเมือน ตาเมือนทมตาควายเมือนโต๊ดเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่า ในเรื่องของกองทัพอากาศ เอฟ สิบหก เนี่ยยิงถล่มตึกร้างที่คาสิโนเนี่ยแล้วก็ยึดในเรื่องของ เนินสามห้าศูนย์เนี่ยยึดได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าสงครามไทยกัมพูชาเนี่ยจะยืดเยื้อมากขนาดไหน Uncle ฮุนเซนเนี่ยก็เรียกว่า อาจจะโค่นถูกโค่นอำนาจเนี่ยอาจารย์คิดว่าข้อเท็จจริงเนี่ยฮุนเซนเนี่ยจะโดนยึดอำนาจจากชาวกัมพูชาไหมเพราะว่าคนคนเขมรเนี่ยรังเกียจฮุนเซนอย่างมากมายเนี่ยแล้วก็จะถูกยึดอำนาจเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะเป็นจริงไหมครับท่านอาจารย์ครับ
เรื่องของเสถียรภาพการเมืองภายในของเขาแน่นอนมีคนไม่พอใจเยอะแยะมากพอสมควรแต่คำถามก็คือใครล่ะครับที่จะขึ้นมาทดแทนเขาซึ่งไม่ใช่ของง่ายผมยกตัวอย่างง่ายๆในเวเนซุเอลาปรากฏว่าผู้นำเนี่ยโอ้โหคนเกลียดกันเยอะลุกขึ้นมาแค่เท่าไหร่นะครับขณะที่มีการแทรกแซงจากต่างประเทศนะฮะก็ยังไม่สามารถขับไล่ได้เลยจนกระทั่งอเมริกาขณะนี้
อืม อ่า ถูก
พยายามจะเข้าเรียกว่าเขาใช้ก็เรียกอะไรเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในเหมือนกับว่าจะไปยึดฉันใดกับฉันนั้นครับแม้ว่าคนภายในยังไม่พอใจแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะก็คือว่า ใครละที่จะขึ้นการที่สองเขากำลังใช้ส่วนหนึ่งก็คือ ชดเชยไอ้ความไม่พอใจด้วยการสร้างชาตินิยมนะเพราะฉะนั้นที่มันน่าเป็นห่วงอยู่นิดนึงก็คือเมื่อวานนี้เองคุณเซนออกมาพูดในทำนองเฮ้ยเกมนี้ไม่อยู่จบที่ชายแดนนะมีการพูดกันว่าเฮ้ยจะเกิดสงครามด้วยซ้ำเพราะในเรื่องนี้เป็นส่วนที่น่าคิดและน่าเป็นห่วงอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มีการใช้เรื่องโดรนเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เป็นเรื่องโดรนเนี่ยมันไปกระทบกับเรื่องของเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้ตัว
อ่า
ตัวตัวสาธารณูปโภคารเรื่องที่เกี่ยวข้องการบินเกี่ยวข้องอะไรต่างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าคิดเพราะว่าถ้ามันยืดเยื้อต่อไปนะครับในกรณีนี้ก็คงจะส่งผลกระทบต่อทั้งสองประเทศแล้วก็สิ่งที่มันยืดเยื้อส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่ตกลงกันเขาบอกว่ามีการสันติภาพเอาเข้าจริงๆเขาก็ละเมิดนี่คือเหตุผลที่เราเนี่ยทนไม่ได้ในขณะเดียวกันเพราะเราก็ต้องพยายามที่บอกว่าโอเคนะครับในการที่จะทำแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาสามารถที่ยุติหรือไม่เพราะถ้าเขาไม่สามารถยุติเกมมันก็ยังเล่นต่อครับอาจารย์เพราะในขณะนี้เราเองก็พยายามรักษาอธิปไตยของเราเต็มที่เพราะว่าเวลาที่มีการตกลงก็คือพูดแล้วต้องทำแต่สิ่งที่เราทนไม่ได้ก็คือเขาพูดแล้วไม่ทำพอไม่ทำปั๊บยังไปบอกกับต่างประเทศในลักษณะที่คล้ายๆว่าเราเป็นผู้กระทำเพราะนั้นนี้ก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยยืดเยื้อมันท่าทีของเราก็คือแม้ว่าต่างประเทศจะเข้ามาขอให้จบแต่เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะจบต้องจบจริงๆนั้นฝ่ายนั้นต้องมีการหยุดจริงๆต้องมีลักษณะที่เป็นรูปธรรมท่านดูแล้วมันก็ยังไม่ได้จบง่ายๆครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับสงครามยูเครนเนี่ยกับฉนวนกาซาเนี่ยมันจะยืดเยื้อมันยืดเยื้อมายาวนานหลายปีเนี่ยเซเลนสกี้ก็เดินสายไปทั้ง ยู เอ็น ไปทั้ง อเมริกาเนี่ยมันจะยืดเยื้อไปยาวนานขนาดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าไม่ยืดเยื้อละ อาจจะเรียกว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะตกลงได้ตัวเหตุผลก็คืออะไรครับมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยรัสเซียได้เกือบคือรัสเซียเนี่ยขึ้นได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อาจจะเกินร้อยที่บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเขาตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าเขาจะได้เรียกว่าพื้นที่ดอนบัสซึ่งประกอบด้วยลูฮันและดอนเนตสก์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งในส่วนนี้ขณะนี้เขาได้มา ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในการเจรจาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะได้ร้อยแต่แต่ว่าทางด้าน เซเลนสกี้กับทางด้านยุโรปบอกไม่ยอมเพราะอะไรคุณได้แปดสิบอยากได้ได้ร้อยเพราะฉะนั้นเขาใช้วิธีถ้าอย่างนั้นผมก็รบต่อเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ส่วนด้านอื่นผมทุกอย่างทางด้านไครเมียเขายึดไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้ตัวเกซอนเขาได้ไปเจ็ดแปดสิบกับซาบอริเชียเขาได้มันพูดง่ายๆตอนนี้สิ่งที่เขาได้คือถ้าตกลงกันไม่ได้เขาก็ใช้วิธีขยายตัวอะไรครับเรื่องของการรบต่อในลักษณะที่เขาร่วมอเมริกาตอนนี้ไม่ได้ช่วยทางอาวุธอาจจะขายอาวุธแต่ว่าไม่ได้ช่วยทางการเงินยุโรปก็เพิ่งผ่านวิกฤตเพิ่งจะออกเงินประมาณ เก้าหมื่น ล้านเพื่อช่วยเหลือทางด้านยูเครนเพราะพูดง่ายยูเครนอยู่ในฐานะลำบากแต่ก็พยายามกดดันเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัสเซียกำลังได้สิ่งที่เขาเกือบจะได้ทั้งหมดเพียงแต่คุณเกรงว่าเขาจะได้ต้องการไม่ใช่ร้อยหนึ่งร้อยกว่าไม่หมายถึงขยายไปแต่ต้องยอมรับว่าทางด้านรัสเซียเองก็อยู่ในลักษณะที่มีแรงกดดันจากด้านเศรษฐกิจเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจตอนนี้เกิดการขยายตัวเกิดการขยายตัวปีนี้ต่ำมากเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนของคนที่ทำงานต่างๆเหล่านี้มันก็มีปัญหาแล้วก็ยังถูกกดดันจากเรื่องของราคาน้ำมันด้วยเพราะแรงกดดันนั้นนี้อาจจะทำให้ในที่สุดนะฮะหาทางลงขึ้นมาได้และที่แน่นอนในการหนึ่งอาจจะมีประเด็นปัญหาอยู่สุดเดียวคือเรื่องของการ แลกเปลี่ยนสถานที่ถึงจุดหนึ่งยูเครนคงต้องยอมในในระดับหนึ่งปัญหาสุดท้ายมันอยู่ที่ว่าจะมีหลักประกันอะไรนะฮะที่จะทำให้ทางยูเครนกับ ทางด้านสหภาพยุโรปที่อยู่ในอยู่นั่นอยู่ในนาโต้บอกว่าอีกหน่อยจะไม่มีภัยคุกคามจากรัสเซียตัวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าจะหาทางที่อเมริกากำลังบอกว่าจะเข้ามาร่วมนะยูเครนไม่ได้เข้านาโต้แต่จะใช้มาตราห้าของนาโต้คล้ายๆมาช่วยเหลือแต่หลักประกันอันนี้ยังไม่ชัดเพราะถ้าชัดขึ้นมาปั๊บเนี่ยแนวโน้มในการที่จะยุติสงครามอันนี้น่าจะสูงขึ้นอันนี้ก็พูดง่ายมันก้าวหน้าในระดับหนึ่งแล้วครับจะอยู่ที่ว่าหลักประกันอันนี้นะครับว่าอเมริกานั้นจะให้ความช่วยเหลือนะครับทางด้านไหนโดยที่อเมริกาจะไม่มีกองกำลังทางพื้นดินแต่ก็มีการบอกว่าจะมีกองกำลังช่วยเหลือทางด้าน intelligence กับช่วยเหลือทางด้านทางอากาศหรือเรื่องต่างๆเพื่อเป็นหลักประกันเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยมันเข้าไปใกล้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีหน้าแรงกดดันอันนี้น่าจะค่อยๆที่จะว่าหา ค่อยๆที่จะกดต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าถึงจุดหนึ่งก็คือว่า ขณะนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ในฐานะที่รัสเซียก็น่าจะพอใจก็ได้ไปเกือบเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพียงแต่มีบางจุดนะครับที่กำลังเกิดขึ้นแต่เขาถือว่าเขามีความได้เปรียบอยากจะได้มากกว่านั้นแต่ว่าถ้ามันมีแรงกดดันจากเศรษฐกิจมากขึ้นถึงตรงนั้นผมผมคาดว่าปีหน้าเราคงจะเห็นโอกาสที่การเจรจายุติไอ้ตัวนี้แต่ยุติตัวนี้ไม่ได้หมายความว่ายุติความอะไรเพราะยุติตรงนี้มันจะเป็นปัญหาต่อยุโรปอันต่อไปว่าภัยคุกคามที่เขากลัวจากรัสเซียยังจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นเป็นการยุติชั่วคราวเท่านั้นเองครับแต่ว่าเนื้อหาในการยุติต้องมีหลักประกันที่แน่นอนที่จะทำให้ยูเครนมีความรู้สึกว่าจะไม่มีภัยคุกคามและยุโรปต้องมีหลักประกันซึ่งอันนี้ผมคิดว่ายังเป็นปัญหาอยู่ในอนาคตครับ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนครับพักสักครู่ครับ